สวัสดีค่ะ ดิฉันเหมือนฝันสลัดทุกข์นะคะ ทีมงานรักบ้านเกิด ดอท คอม ค่ะ วันนี้นะคะนำมาลงพื้นที่ที่ศูนย์การเรียนรู้การพัฒนาที่ดินตามแนวเศรษฐกิจพอเพียงนะคะ ที่หมู่สองตำบลนาชุมเห็ด อำเภอย่านตาขาว จังหวัดตรังค่ะ แล้วก็ตอนนี้ดิฉันเหมือนฝันก็อยู่กับคุณลุงไมนะคะ คุณลุงไมไกลสุดนั่นเองค่ะ สวัสดีค่ะลุงไม
สวัสดีครับผม สวัสดีครับ
ค่ะ วันนี้เราจะมาชมวิธีการปลูกหญ้าแฝกกันนะคะ ว่าปลูกหญ้าแฝกยังไงถึงจะช่วยในเรื่องของการอนุรักษ์ดินนะคะ โดยลุงไมก็ยินดีที่จะเผยแพร่ข้อมูลผ่านทางเว็บไซต์ รักบ้านเกิด ดอท คอม ค่ะ ลุงไมคะ หญ้าแฝกเนี่ยมันจะช่วยในเรื่องของการพัฒนาดินหรือว่าดูแลดินยังไงบ้างคะ
ครับผม ครับผม หญ้าแฝกเป็นการอนุรักษ์ดินและน้ำครับผมเพราะว่าถ้าสมมติว่าในพื้นที่ของเราลักษณะอย่างเนี้ย
ค่ะ
มันเป็นแนวลาดชันใช่
เป็นแนวโค้งค่ะ
เป็นแนวโค้งและอยู่ใกล้น้ำ
ค่ะ
ถ้าเราสร้างพื้นที่ขึ้นมาสมมติขุดสระลอกสระอะไรก็แล้วแต่
ค่ะ
ดินก็ชัดเโดนน้ำเนี่ยจะล้างพังทลายของหน้าดิน ในท้ายสุดเนี่ยเราใช้หญ้าแฝกโครงการเนื่องจากราชดำริ
อ๋อ ค่ะ
นะ ของลุงไม้ใช้สายพันธุ์เป็นแฝกลุ่มสายพันธุ์สงขลาสามนะ
ค่ะ
วิธีการปลูกก็ไม่ยาก เพราะว่าเราไปหาแม่พันธุ์ของเราที่เรามีอยู่ที่เราเตรียมพร้อมในฟาร์มของเราเสร็จแล้วก็ขุดมาเสร็จแล้วก็ต้องตัดแต่งนะ
ค่ะ
ตัดแต่งถ้าลักษณะเป็นคอใหญ่อย่างนี้จะต้องแกะออก
แกะออกค่ะ
อ่า ใช่เนี่ยแกะออกอย่างเนี้ย ไอ้แกะออกเป็นต้นเนาะ มันจะออกมาเป็นต้น อ่า มันเป็นต้นลักษณะอย่างเนี้ย เสร็จแล้วเราจัดขนาดให้สม่ำเสมอกันนะ ลักษณะอย่างนี้ แล้วก็ตัดยอดทิ้งใส่ต้นไม้เพื่อต้องการปกคลุมหน้าดินของเราอีก ไม่ได้ทิ้งเปล่านะ
อ๋อใบก็ไม่ต้องทิ้งนะคะเอามาคลุมใต้โคนได้เลยค่ะ
อ่าใช่ไม่ต้องทิ้งเปล่ามาคลุมหน้าดินก็เรา อ่า ตัดลักษณะอย่างเนี้ย
ค่ะ
แล้วก็ตัดให้มันสม่ำเสมอกันนะ
ค่ะ
แล้วก็คลุมหน้าดิน มันจะให้ผลประโยชน์กับในสวนของเราทั้งหมด และเวลาปลูกนะของเราเนี่ย
ค่ะ
จะจัดเป็นต้น จะจัดเป็นต้นของเราเนี่ย ลักษณะนี้มันอยู่สามต้นกันแหนงเดียวกันแต่เราจัดให้มันแยกออกจากกัน
ค่ะ
เวลาปลูกปลูกแค่หนึ่งต้น ลักษณะอย่างเนี้ย ใส่ลงไป นี่เราเราก็ทับหญ้าแฝกขึ้นมา
อ๋อ
ครับผม และกอต่อไปเราก็จัดอีก ลักษณะอย่างเนี้ย
จัดให้มันแบนๆเนี่ยเหรอ
อ่าอาเมนเวนแยกกันจากกันแล้วก็ทิ้งช่วงห่างกันแค่ประมาณหนึ่งนิ้วก็พอ
อ๋อ ค่ะ
ลักษณะอย่างเนี้ย อ่า ทิ้งช่วงแค่นี้หนึ่งนิ้ว
ค่ะ
อ่า แล้วก็ทับดินลงไป ดูก็ไม่ได้ยากเท่าไหร่นะครับผม
อืม อ๋อไม่ต้องไม่ต้องลึกไม่ต้องอะไรเลยอ๋อค่ะ
ไม่ต้องลึกเพราะว่าเออเป็นไม้ที่รากทื่น
ค่ะ
แค่นิดเดียวเองรากของเขา แล้วก็จะยุดลงไปหน้าดินจริงถ้าสมมติว่าน้ำลึกเนี่ย
ค่ะ
ที่เรารากหญ้าแฝกจะดิ่งลงไม่ต่ำกว่าสองเมตรห้าสิบถึงสองเมตรแปดสิบเซนติเมตรแต่ความกว้างออกข้างเนี่ยก็ไม่เกินหนึ่งเมตร
โอ้ โอ้ค่ะ ค่ะ
แต่ดิ่งลึกอยู่ล่างอย่างเดียวครับผม
อือฮึ
แล้วก็ปลูกอย่างนี้ครับผม
ค่ะ อืม
อ่า ลักษณะเนี้ย ก็ปลูกเป็นแนวตรง
ปลูกเป็นก็คือก็คือเป็นแนว
อ่าขนาน เป็นแนวไปเลยครับผมปลูกเออใช่
ตามนี่เลยใช่ไหมคะ
อ่าแล้ว
อ่าแล้วมันจะมีประโยชน์กับไอ้ต้นไม้อย่างนี้ยังไง
ตามมามีคุณประโยชน์กับต้นไม้หนึ่งนะจะสร้างความชุ่มชื้นให้กับต้นไม้ของเราช่วงฤดูแล้ง
ค่ะ ค่ะ
เพราะดินของเราเนี่ยมันแห้งพอดินแห้งของเราเนี่ยเหมือนโครงการพระดำริของพระองค์ท่านทุกที่ก็บอกว่าอมผ้าเมธรณี อมผ้าเมธรณีก็เหมือนว่าเราถ้าตากหญ้าแล้วดาหญ้าแล้ว
ค่ะ
ใบไม้ใบหญ้าก็มาปกคลุมต้นไม้ แต่ของเราเรามีใบหญ้าแฝกแล้วครบอกเดือนถึงเจ็ดเดือนเนี้ยเราก็ตัดใบหญ้าแฝก
อ๋อ มันจะยาวมาคลุม อ๋อ
แล้วยาวเข้ามาคลุมอีกส่วนหนึ่งยังยังไม่ได้ชิดเนาะเพราะว่าวงวงมันกว้างหน่อย
ค่ะ วงมันกว้างค่ะ
อ่าใช่แต่ถ้าคืนแปดเดือนหญ้าแฝกเนี่ยเขาจะออกดอก
ค่ะ
พอเขาออกดอกเขาจะหมดอายุ
ค่ะ
เราก็ต้องตัด ตัดเสร็จแล้วเอาใบเนี่ยมาปกคลุมต้นไม้
ตัดขนาดไหนได้อะคะ
ตัดขนาดไหนถ้าสมมติว่าดินของเราลาดเอียงอย่างนี้อย่างน้อยสามสิบเซนติเมตรเนี่ยสามสิบเซนลักษณะเวลาเราปลูกอย่างนี้นี่มันสูงแค่นี้ก็สามสิบเซนแล้ว
อ่ะอย่างอ่า ค่ะ ค่ะ
และการจะล้างพังทลายของหน้าดินเป็นแนวกำแพง
อือฮึ
ทีนี้ใบตรงเนี้ยเรามาคลุมต้นไม้
อ๋อ ก็คือตัดตัดใบมาคลุมใต้โคนเลยอ๋อค่ะ
หรือว่า คลุมต้นใต้โคนหรือว่าเอาไปทำปุ๋ยก็ได้
ค่ะ
ทำปุ๋ยหมักหรือว่าเอาไป ทำหลังคาที่มุงบ้านก็ได้ครับผมคุณสมบัติของเขานะ
ค่ะ ก็ไม่ยากนะคะสำหรับคุณสมบัติของหญ้าแฝกแล้วก็ที่สำคัญคือมีประโยชน์ทั้งในเรื่องของการป้องกันการชะล้างของหน้าดิน
ครับผม ครับผม
นะคะแล้วก็ในเรื่องของการบำรุงต้นไม้ด้วยนะคะ เราไปพบกับเรื่องราวของการเกษตรดีๆได้อีกมากมายแน่นอนค่ะในเว็บไซต์ รักบ้านเกิด ดอท คอม นะคะ วันนี้ก็ขอบคุณลุงไมมากนะคะ ที่มาเผยแพร่ข้อมูลค่ะ
ครับผม ครับสวัสดีครับ
ค่ะ